สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ เปิดตู้เย็นวันนี้นะคะ แก้วก็มีเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากทุกๆคนกันอีกแล้วละค่ะสำหรับวันพุธก็เป็นวันของผู้สูงอายุนะคะ เมนูในวันนี้ก็คือน้ำขิงมะนาวค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะดูว่าน้ำขิงมะนาวทำยังไงเนี่ย เราไปดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่าค่ะ น้ำอุ่น 1 แก้ว ขิงหั่นเป็นชิ้นหนาประมาณ1/2 นิ้ว 1 แง่ง น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะเอาน้ำอุ่นค่ะ เทใส่ลงไปในแก้ว ตามด้วยขิงแก่สไลด์นะคะ ซึ่งเราจะใส่ลงไปเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยค่ะ แก้วก็จะใส่ประมาณสัก1แง่งทั้งหมด แล้วก็สไลด์ด้วย เพื่อให้มันเข้าไปในน้ำได้ง่ายๆ ซึ่งที่เราต้องใช้น้ำอุ่นนะคะ ก็เพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้ตัวรสชาติน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะของขิงเนี่ยลงไปในน้ำได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็แช่ทิ้งไว้ 3-5 นาทีค่ะ น้ำขิงของเราก็จะยังเป็นสีใสแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าดมดูเนี่ยกลิ่นมันก็จะมีน้ำขิงออกมานะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาขิงออกไปค่ะ แล้วคราวนี้เราก็ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำมะนาวกับน้ำผึ้ง ถามว่าอะไรเท่าไหร่เนี่ยตามชอบเลยค่ะ แก้วก็จะใส่น้ำผึ้งประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันอ๋ออย่าลืมนะคะ ใส่เกลือประมาณ1หยิบมือเพื่อให้รสชาติมันเข้มข้นมากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำขิงมะนาวของเรา น่ากินมากๆเลย